ไปช่วยเราด้วย สัตว์เราคุณต้องการให้คุณผู้ชมเหรอแล้วกูต่อยหน้ามึงนะ มึงไม่มีสิทธิ์คุณต้องการให้ผู้ติดตามกูมึงไม่มีสิทธิ์เลยกู เอ้ยอย่าพูดไปนะ ว้าวดีใจจังเลยเขาไปล่าฉัน เป็นนี่ ไอ้เหี้ยบาบู
จริงมันควรเกิดมาเป็นแมว
เนาะ
เกมจะจบเนี่ย
ดีใจกันที่ได้เป็นแผลแล้ว แล้วกูจะถ่ายภาพมึงเลยนะ
โอเค จะมีคนเจอได้แล้ว ใหญ่เรามาพักกันเถอะกีตาร์
สีม่วง พักแป๊บนึงได้ปะ
ได้ ดูดิอัดเต็มไหมดูดิ เอ้ยกีตาร์ถ่ายเต็มเลยเฮ้ย แล้วกดออกไปดิ
เฮ้ย
มันขึ้นให้ไหมเนี่ย
จะได้
มา
กูจะขายนะ
ขอท้ายหน่อย อย่าผู้ชมไหมวันนี้
โอเคเพื่อนมึงมาขายด้วยกันนะ
วันนี้เรามาอยู่กับผู้เก่งจงตัวครับยิงถังข้อหาของเมืองครับ ตอนนี้เขากำลังเถียงกันอยู่ครับ อัดคลิปอะไรกับเยอะหมอนี่มาเลยจับ มาเลยจับ มาเลยจับ
เอาคนเป็นกี่คนดี
โอ้โหสอง
หนึ่ง
ไอ้ไม่น่าเปียกจะไปจะฟาดกลับบ้านแล้ว สอง
เป็นหนึ่งคนพอ
มีใครเล่นบ้างตัวขี้โกงเกินอ่ะ
มึงจ้องหน้าจ้องหน้า
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะกีตาร์
อะไรเนี่ยมันถุยน้ำออกมา
ไม่ที่กีตาร์ให้ ซันดูอ่ะ
ไม่คือ
อ๋อโอเค
โอ้น้อยออกใหม่
นา
อะไร
ย
อ้าวอ้าวอ้าว
อะไร
เอาน้อยออก เดี๋ยวดูก่อน ขอข้าว
เราออกไม่ได้
โอเครอบ
แล้วเรา
ออก
เย้
เต็มแล้วนะเอาใหม่
ผู้เหยียบกับเขาค่ะไม่ได้
ออก
เก๋รอบ
ออก
เป่ายาครับ สับ อ้าวคนนี้เป็นนักขุนสิบ
ไปแล้วไปกูดิ
ไม่ต้องนับก็ได้
ไอ้ดา ฮะ ไปกัน ช่วยกูด้วย น้ำมันถึงนะ
ไอ้ลูกบ้าไอ้ลูกบ้า
ไม่แต่บาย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  ว่าถูกกูแบนเลยอ่ะ เกิดอะไรแล้วเกิดแล้ว เออ อ่ะ ใช่ไหนอ่ะ หายตัวเฉย มึงไม่หรือหายตัว อ่ะเชื่อเราเป็นตรงไหนไปเนี่ย
เอ้าไอ้ใครโดนแปะยัง
เรายังไม่โดนแปะ
เพราะมึง
อย่าเพิ่งแปะเรานะเราขอถ่ายคลิปวิดีโอหน่อยตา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 
คนเดียวเหี้ย
ตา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 
อยากกู
ตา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 
เขาไม่ให้เล่น
ไปเถอะไปเล่นอยู่
คุณหนูเรียกเหรอ
ไม่
ไม่เขาเรียกคนที่กลับบ้าน ทุกคน แล้วเพื่อนเด็ก
เป็นนะคุณผู้ชม เราก็มาคุยกับคุณผู้ชมอยู่เต็มเลยเราด้วยเราขอร้อง
อัดคลิปปะ
ก็มาอัดคลิปอยู่เนี่ย
หาอัดคลิปดีกว่า ถ้ามาอัดคลิปปะ
ฮะ
เอาปะแต่มาอัดคลิปโทรศัพท์อะ
ตีเราเลยเนี่ย
โอเคได้แล้ว อะไรหรอก ที่พอคนกลับบ้าน กีตาร์กีตาร์ ไอ้เราเอ้ยอย่าพูดแบบนี้เพื่อนเราเว้ย
รอเราด้วย
ใช่กีตาร์เป็นเพื่อนไปก็รอนั่นแหละ
thank you ขอบคุณ เอะรู้จักคำว่า thank you ไหม
เออแม่เราคอยสอนอยู่
ภาษาอังกฤษเหรอ
ขอบคุณ
อ่ะฮะใช่ถูกต้อง
เรามาดูคลิปนี้พวกเราอัดกัน
อ่ะ
ไอ้คลิปนี้
นี่นะคะคนอัด
เอาได้เอาได้เอาได้
วันนี้เพื่อนของเรา
คนอ่าน
วันนี้